นิทานกริมม์ตอนที่แปด พี่ชายและน้องสาว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่น้องคู่หนึ่งตัดสินใจหนีออกจากบ้าน พี่ชายบอกกับน้องสาวว่าแม่เลี้ยงรังแกตบตีพวกเขา หากขืนอยู่ที่นี่ต่อไป พวกเราไม่มีความสุขแน่ๆ ทั้งสองจึงตัดสินใจออกไปเผชิญโลกภายนอกกันตามลำพังสองพี่น้อง เมื่อแม่เลี้ยงรู้ว่าลูกเลี้ยงทั้งสองคนหนีออกจากบ้าน เธอจึงใช้พลังวิเศษที่เธอมีเสกคำสาปลงไปในแม่น้ำทุกสาย หากเด็กสองคนนั้นดื่มน้ำ พวกเขาก็จะกลายเป็นสัตว์ป่า หลังจากสองพี่น้องเดินทางกันมาได้ไม่นาน พวกเขาก็กระหายน้ำ ทั้งสองเจอแม่น้ำสายแรก พี่ชายก้มตัวกำลังจะดื่มน้ำ แต่ว่าน้องสาวกลับได้ยินเสียงเตือนว่าอย่าดื่มนะ ไม่งั้นเจ้าจะกลายเป็นเสือ น้องสาวรีบบอกพี่ชายให้หยุดทันที หากเขากลายเป็นเสือ เขาอาจจะหันมาทำร้ายเธอได้ สองพี่น้องเลยเดินทางต่อไปจนถึงแม่น้ำสายที่สอง พี่ชายก็ก้มตัวจะดื่มน้ำ น้องสาวก็ได้ยินเสียงทักขึ้นมาอีกว่า ห้ามดื่มนะ ไม่เช่นนั้นพวกเจ้าจะกลายเป็นสุนัขจิ้งจอก สองพี่น้องก็เลยเดินทางกันต่อมา พี่ชายบอกว่าเขากระหายน้ำมาก และจะไม่สนใจว่าเสียงเตือนนั้นจะพูดอะไรขึ้นมาอีก เมื่อพวกเขามาเจอแม่น้ำสายที่สาม พี่ชายก็ก้มตัวลงดื่มน้ำ และเขาก็กลายร่างเป็นลูกกวางทันที น้องสาวเสียใจมาก และกลัวว่าลูกกวางจะวิ่งหนีเธอไป และเธอก็กลัวการใช้ชีวิตลำพังในป่าคนเดียว เธอเลยใช้เชือกคล้องคอเจ้ากวางนั้นไว้ และเดินทางต่อมาในป่าจนเจอกับกระท่อมหลังหนึ่ง ทั้งสองอาศัยอยู่ในนั้นโดยกินผลไม้ประทังชีวิต อยู่มาวันหนึ่ง ราชาและผู้ติดตามเดินทางเข้ามาในป่าเพื่อล่าสัตว์ พี่ชายในร่างกวางก็ขอน้องสาวว่าเขาอยากจะออกไปวิ่งเล่นสักหน่อย เขาอยากจะดูการล่าสัตว์ มันต้องสนุกมากแน่ๆ และเขาจะรีบกลับมา หลังจากนั้นเจ้ากวางน้อยก็วิ่งออกไปดูการล่าสัตว์ และเขาก็ถูกกลุ่มคนล่าสัตว์ของราชาหมายหัว พวกเขาตามเจ้ากวางไป และเห็นว่ามันวิ่งหนีเข้าไปในกระท่อม โดยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูให้มัน ในวันรุ่งขึ้น กลุ่มคนล่าสัตว์รวมทั้งราชาก็เฝ้าคอยที่จะได้เจอกวางตัวนี้ และมันก็ออกมาจากกระท่อมมาวิ่งเล่นจริงๆ แต่ด้วยความว่องไวของมัน เจ้ากวางจึงไม่ถูกอาวุธใดๆทำร้าย พวกเขาตามเจ้ากวางไปจนค่ำ และเจ้ากวางก็กลับไปที่กระท่อมหลังนั้น คราวนี้ราชาตัดสินใจไปเคาะประตูกระท่อม เมื่อเด็กสาวเปิดประตูออกมา ราชาก็ตกหลุมรักเธอทันทีตั้งแต่แรกเห็น ราชาจึงขอเธอแต่งงาน พาเธอเข้ามาอยู่ในวัง และพาเจ้ากวางตัวนั้นมาอยู่ด้วย และดูแลมันเป็นอย่างดี เมื่อแม่เลี้ยงรู้ว่าลูกเลี้ยงทั้งสองคนของเธอได้เข้ามาอยู่ในวัง เธอก็เกิดความอิจฉา ตัวเธอเองมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน เธอเลยวางแผนจะสลับลูกสาวของเธอกับลูกเลี้ยง แม่เลี้ยงและลูกเลี้ยงปลอมตัวเป็นคนใช้เข้าไปในวัง และแม่เลี้ยงก็สั่งให้ลูกสาวของเธอไปนอนบนเตียงของราชินี แกล้งทำเป็นว่าเธอไม่สบาย และต้องอยู่แต่ในที่มืด ดังนั้นม่านรอบเตียงจะต้องถูกดึงลงเพื่อบังแสงตลอดเวลา ส่วนราชินีตัวจริงก็ถูกแม่เลี้ยงขังไว้ในห้องน้ำ แต่ไม่กี่คืนหลังจากนั้น คนรับใช้อีกคนนึงก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติ เธอเลยไปฟ้องราชา ทำให้ราชาจับตัวราชินีตัวปลอมและแม่เลี้ยงไว้ได้ ราชินีตัวปลอมถูกลงโทษ โดยถูกขับไล่เข้าไปในป่า และเธอก็ถูกสัตว์ร้ายฉีกกระชากร่างเป็นชิ้นๆ ส่วนแม่เลี้ยงก็ถูกเผาทั้งเป็น ทำให้เวทมนต์ที่เธอเสกหายไป และกวางน้อยก็กลับคืนสู่ร่างพี่ชายคนเดิม และพี่ชายกับน้องสาวก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในวังด้วยกันอย่างมีความสุข